ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ครับเป็นมื้อวันที่ 29 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 นะครับ ซึ่งมื้อนี้เฮามาเบิ่งฝายใหญ่ซึ่ง เคยเป็นป่าบักไข่นุนครับเบิ่งสภาพ ในเช้ามื้อนี้ โล่งครับ เหลือ บ่กี่เปอร์เซ็นต์ครับ งานที่เสร็จไปแล้วนี่ประมาณ80กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับนี่เราเบิ่งนี่ครับ ก็สิเหลือจุด ครับ เหลือจุดที่ ผมยืนอยู่นี่ครับด้านหน้าฝายนะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่ง สิมาดำเนินการในมื้อนี้ครับคือสิ แปะแล้วประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ข้ามไปทางขวามือทาง นี่ครับ ทางขวามือด้านนี้ครับ ก็สิเฮ็ด บ่แล้วก็ยังหน่อยครับมื้อนี้ครับ ครับเบิ่งแล้วสภาพ การบรรจุน้ำใน ฝายขนาดย่อมหม่องนี้ ก็บ่ธรรมดาครับเบิ่ง มองไปสุดลูกหูลูกตาพอสมควรครับ ความยาวประมาณ150เมตรโดยประมาณนะครับ ครับที่เราเห็นป่าไผ่อยู่ไกลๆพุ่นครับ พูนนะครับ ครับมื้อนี้บ่แล้วก็ยังหน่อยครับ หิมะเมียนเฮือไม้มื้อนี้แหละครับเอาขึ้นทำสะอาด เป็นต้นไม้ต้นหญ้ามื้อนี้ ออกให้เบิดแล้วก็สิปั้นคู่นะครับ ทางขวามือผมนี่เพิ่มเติม อันนี้บ่าวต้อมกำลังดำเนินการ ทำงานมา แต่เช้าประมาณชั่วโมงผ่านไปนะครับ ได้ยินเสียง แบคโฮของเฮาแต่เช้า ครับมื้อนี้ก็เป็นการตกแต่ง ปาดสโลปนะครับ ตามแบบนะครับ ซึ่งอยู่ด้านซ้ายมือผมนี่ครับยินเสียงเห็นมาแต่เช้าๆคุณ ด้านนี้ก็สิแล้วมื้อนี้แหละครับ พันยางลงไปเบิ่งใกล้ๆครับ น้ำมูนี่ย่างไปนี่ แก่แล้วล่ะครับนี่ครับต้องว่าแล้วล่ะครับหมองนี้ เหลือตรงหน้าผมนิดหน่อยนะครับ นี่สิเป็นหม่องเปิดทางน้ำให้ น้ำลงมาจากผู้ซ้ายมือนี่ครับหลังรถ แบคโฮนะครับมือเหล็กเข้านี่ครับ เปิดทางให้น้ำเข้ามาตามธรรมชาติ กำลังแต่งอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยว ครับบ่าวต้อมเฮาออกมาให้สัญญาณ2 นิ้วครับ แต่ว่ายังไงบ่จัก <laughs> สงสัยที่ส่ง เช็คไปทั้งคนทั้งบ้านครับ คนอยู่ทั้งกรุงเทพฯ พุ่นละครับครอบครัวเพิ่นโอเคนะครับ เอาลงมือต่อไป <laughs> ครับเนื่องจาก บ่าวต้อมนี่คนบ้านห้วยทราย ตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนี่แหละครับแต่ว่าไปได้ มีครอบครัวแล้วก็ ครอบครัวก็ยังอยู่ทางกรุงเทพอยู่ครับตอนนี้ ซึ่งมาทำงานอยู่บ้าน ตอนนี้บ่าวต้อมมายามบ้านก็เลยได้เฮ็ดงานนำพร้อม ได้เงินกลับบ้านพร้อม บ่ได้มาบ้านยามบ้านซื่อๆนะครับปรากฏว่ามายามแล้วก็จะได้เงินกลับบ้านพร้อม กับ ได้ครับเงินเป็นรายวันนะครับ ก็เอาแก่ ตกลงกันให้มือละ600ว่าซั่นครับก็เป็นรายวันท่าน นับเป็น รายมือคูณเอา600คูณนะครับ อันนี้ก็อยู่นี่ก็ประมาณ2 อาทิตย์ผ่านไปแล้วครับนี่ เกือบ2 อาทิตย์ประมาณนี้แหละครับ ก็กว่าสิได้เมื่อก็สิได้เงินบ่น้อยปานใดครับ <laughs> 600คูณจำนวนมือก็เป็นเงินเท่านั้นแหละครับ อันนี้กำลังตกแต่ง อันคู่ไฟ นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าคู่ไฟหมองรถแบ็คโฮเขายืนอยู่มือเหล็กเขาอยู่นี่ครับ บ้านภาษาอีสานผมเรียกว่า คู่ไฟนะครับซึ่ง เป็นตัวที่เฮ็ดให้ มีทางยาง ปลูกผักปลูกมีได้ครับ เข้ามาแล้วก็มาปลูกผักทำการเกษตรประมาณนี้แหละครับ ซึ่งบ่อนี่ครับฝายนี่เป็นของชุมชนครับบ้านห้วยทรายคุ้มเป็นคุ้มกกโกนะครับ เอามา ขุดลอกแล้วก็สิ ชุมชนก็สิมีหม่องปลูกผักปลูกหญ้ากินนะครับ ปลูกพืชสวนครัวประมาณนี้แหละครับ น้ำมืออึดเฮ็ดหยังก็ สะดวกขึ้นมาหลายอย่างครับประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ อยู่ในขั้นตกแต่งประมาณนี้ครับ นี่สิคือสิแม่นสิเปิดทางน้ำหม่องนี้ เพราะว่าคันบ่เปิดตรงนี้คันน้ำลงมาจากภูมันสิไหลไปใส่คันบ่ไหลล้นมาตรงนี้แล้วก็จะพาด อันคูฝายมันนี่ขาดนะครับ ครับที่ต้องได้เปิดตรงแมคโครยืนอยู่นี่ครับ ครับทีมงานได้มาเอิ้น ไปกินข้าวเช้าประมาณนี้ครับยังวันกินข้าวเช้าตอนนี้ บ่าวแคนดี้กันเป็นฝ่ายเสมียนเช็คจำนวนยอด เป็นยังไงโอเคบ่ทั้งคุณ
ครับ
อ่า
ครับผม
เบิ่ง เพิ่นแต่งตัวมื้อนี้ครับได้ใส่หมวกไหมพร้อมๆนี่มื้อนี้หนาวครับมื้อนี้ <laughs> หนาวมาตั้งหลายมื้อแล้ว
บ่ได้ใส่เนาะ
ผู้นี้บ่หนาวเป็นไหมเสื้อแดงๆนี่ไหม
บ่หนาวเลย
<laughs> ฝากอิหยังฮอดอันคนทั้งบ้านบ่ครับมื้อนี้
ฝากฮอดเมืองนอกพุ่นแหละ
ฮอดเมืองนอกเมืองหน้าพุ่นบ่ครับ
เรื่องลำบากซำใด
มา นอนกลางดินกินกลางทรายครับมื้อใดก็ได้ทั้งหนาวทั้งเย็นครับ มาห่มพระพ่อบ่ล่ะครับ
บอกมิสเตอร์ลาดพร้อม
โอ้บอกมิสเตอร์ลาดเป็นจังไดอันว่าจังได
พ่อเป๊ปซี่ลำบากได้อยู่
<laughs> พ่อเป๊ปซี่ลำบากแล้วมา คุ้มแมคโครนี่แดดฮ้อนก็บ่ได้เข้าห่มคุ้มคักคุ้มแน่ครับ วงเราทำงานคักเด้ครับคนใจดีพร้อมครับทีมงานก็เข้มแข็งครับตอนนี้ สิพักช่วงเช้ากินข้าวง่ายก่อนประมาณนี้ครับ ลมหนาววีวีครับอยู่จังหวัดหนองบัวลำภูครับบนเขาภูพานน้อยครับตอนนี้ กำลังลอกฝายลอกคลองให้ ชุมชนนะครับเป็นงบประมาณทางราชการเพิ่นนะครับใกล้สิแล้วแล้วครับนี่ประมาณ 80-90% แล้วมองนี่คือสิแล้วแปแล้วครับมองนี่ แล้วบ่อันว่าต้อมมื้อนี่ คือว่าสิแล้วบ่อ้อมไปหั่น บ่แล้วก็ยังน้อย <laughs> บ่แล้วหรอกเนาะเอาบ่แล้วก็ยังน้อยไปไม่ได้จก
แต่งคู่อีกมันสิกวางมาเม็ดนึงมันมาจาก
มองนี่สิแต่งคู่อีกเนาะ
กวางมาเม็ดนึง
ครับ
บามันเม็ดนึงแล้วก็เฮ็ดคู่ขึ้นเลย
ครับ
จะมีเป็นบาเม็ดนึง
อันประมาณจักมือเอาคันมันนี่ค่อยสิแล้ว คันมันเป็นจังซั่น ประมาณ3มื้อนี่แหล้วเนาะ อย่างซ่าก็บ่เกิน4ประมาณนี้เนาะ เอาบัดนี้เฮารู้จักวิธีการฮอดหม่องใดมันคล่องตัวแล้วบัดนี้กินข้าวบัดนี้เข้าง่าย <laughs> มาเบิ่งแคมป์เพิ่นนี่ครับ อันผู้ใดสิเป็นอาชีพอันขับแมคโครครับผมที่ผมยังมาเบิ่งเพิ่นกินข้าวกินน้ำอยู่แบบใด
น้ำลูกน้ำเมียเด้อ
ครับอันเพิ่นว่าบ่ได้กินกับลูกกับเมียดอกนอนกลางดินกินกันได้
กับลูกกับเมีย
ยามมื้อคืนก็นอนไกลน่ะพาขึ้นฮอดลูกฮอดเมียมาจังซี่ล่ะครับ ตกแลงมานอนก่ายหน้าผาก คิดฮอดคนทางบ้านประมาณจังซี่แหละครับ เบิ่งหม่องนอนครับ นี่คือเต็นท์สามอันนี้ครับ <laughs> ผู้ละอันละอันนี่ครับ แล้วก็มีผู้ช่วยแคนดี้มาซอยที่บ้านห้วยทรายนี่ครับ คอยดูแล อันแล้วแต่สิเอิ้นใส่อีหยังประมาณนี้ <laughs>
แลงมามือนอนก่ายหน้าผาก โอ้ย
อันดีอย่างหนึ่งได้กินอาหารแปลกๆ ของป่านิดๆหน่อยๆ กับต้มเป็ดต้มไก่พุ่นแหละครับ บ่ธรรมดาปานใดแนวกิน พอได้กินอยู่ครับ แต่ว่าปลานี่ โอ้ย ว่าสิได้แบบไพ่ซี่ <laughs> มิดจีหลี ดิ้นอยู่คือแข แต่มันได้สูบแล้วจักไปไสเบิด เลยบ่ได้ทันกันได้กินเท่าใดครับ งานนี้ครับ ครับ อันนี้หม่องสิกินข้าวมีแต่สาด บ่มี <laughs> กินครับ หม่องกำลังหาอยู่ นี่เบิ่งสภาพเพิ่นอยู่จังซี่แหละครับ ผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาก็ได้ เบิ่งส่งกำลังใจมาหาอัน <laughs> เสี่ยจันนี่แหละครับ เสี่ยแดงๆ อันอยู่เมืองนอกเมืองนานี่ เดี๋ยวนี้ลำบากหลาย <laughs> ว่าซั่นว่า เป็นพ่อครัวอยู่นี่ เป็นหัวหน้าก็อยู่นี่ เป็นเสี่ยก็อยู่นี่ครับ เฮ็ดแนวกินกินเองอยู่นี่ครับ
รับหลายตำ
ครับ เอามาเบิ่งรถคูโบต้าแมคโครน้อยนะครับ มือเหล็กเฮาสิขึ้นรถหกล้อแบบใดนะครับ เบิ่งดูครับบาดนี้ ข้างเทรลเลอร์แบบนี้แหละครับ ดู โอ้ ปานเล่นกายกรรมไหมครับ นี่แหละวิธีการขึ้นรถนะครับ สิย้ายรถไปเฮ็ดงานหม่องใหม่นะครับ
เอาเบรกมือขึ้นไปได้ไว้
รถมันสุด รถมันสุด <laughs> เลื่อนหน้าแล้วนี่ โอ้ ขึ้นแบบนี้เอง <laughs> ขึ้นแบบสบายสบาย บ่ได้ไปหาโพ้นยากครับ บ่ได้ใช้บันไดขึ้นยาก <laughs> นี่คือสไตล์การขึ้นรถสมัยนี้นะครับ ขึ้นหกล้อได้สบาย สิย้ายไปจกสาน้อยให้หมวดอยู่สิทธิ์เพิ่นครับ นี่ผู้เสื้อแดงๆ นี่ครับ นี่ <laughs> ไป ไปนำรถนี่เด้อ <laughs> มันสิลงไปทางใต้ครับบัดนี้
มีแก้วที่บ้าน
<laughs>